กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อ มาพบมาพ้อกันที่เราละครับกับบ่าวแดก บ่าวแดกมาละพี่น้องมื้อนี้ บ่าวแดกได้ใส่ได้พี่น้องเด้อเนี่ยมักของใส่เอ้ยเนี่ยมักของบ่าวแดกก็คือใส่ละพี่น้องมื้อนี้ใส่หมูลวกเด้อพี่น้องเด้อกับอ่ากระเพาะหมูนิดนึงครับมื้อนี้เป็นใส่หมูพี่น้องมื้อนี้ลวกเอามาพี่น้องมามากินน้ำ ข้าวแลงครับบ่าวแดกมื้อนี้เฮาก่อนอื่นก็โอ้ยก่อนอื่นเนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยที่เก่าละครับ ขอเติมน้ำยาก่อนพี่น้อง พอกินข้าวแซ่บด้วยพี่น้องเด้อเพราะเป็นกระใส ขออนุญาตบาดค่ำคือเก่าเลยพี่น้อง เติมน้ำยาจักน้อยพี่น้องเอ้ย จะมาแรงแดดลมล้มตกเลยกะขอจวดจักน้อยนะพี่น้อง อุ้ยแก้วลม คือเก่าพี่น้องสารคามน้ำบ่ตองได้พี่น้องเด้อมาพี่น้องบัดนี้ มากินข้าวกินน้ำกับบ่าวแดกค่ำแล้ว สี่หาโมงเลยพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดเฮียนอยู่ข้างบ้านบ่าวแดกพี่น้อง เอาลืมบอกมองสถานที่มองผมนะครับนี่คืออันที่ผมสตูดิโอผมนะครับ ผมไถเกียงกับเลย เฮ็ดออกหมดเลยต้นไม้ต้นไหลอยู่น้ำมันนี่ เคยเคยบ่าวแดกก็เฮ็ดกินนั่งกินอยู่ตรงนี้เอามาพี่น้องมาโอ้หิวข้าวแล้วพี่น้อง มาพี่น้องใส่ได้อพี่น้องได้ใส่ใส่อ่อน เห็นว่าพี่น้อง กินใส่อ่อนพี่น้อง อืม มาพี่น้องมา อืม อืม โอ้เสียบพี่น้อง แก้วกับพอดี แต่มันพักยังเนี่ยแหละพี่น้องแม่บ้านเพิ่นจัดให้ อย่างละนิดละหน่อย ผักเนี่ยตู้เย็นอะ อืม เปรี้ยวนิดๆพี่น้องแซ่บ <coughs> เฮ็ดแก้วเปรี้ยวแก้วส้มเลยพี่น้อง อืม อาจจะเสียงหนังจังหน่อยได้พี่น้องเด้อเพิ่นเฮ็ดเฮียนเพิ่นใส่หลังคาใหม่ อืม ใส่อ่อน นี่มันผักยังพี่น้อง มีกระเพาะน้ำพี่น้องเด้อ กระเพาะมีหน่วยหนึ่ง อืม ไส้อ่อนเตียบ อืม มีแต่ตัวใหญ่ๆเบื้อง ย่างแซ่บได้เบื้องเลยไส้อ่อนก็ได้ แต่ว่าเบ้าเดี๋ยวมันว่ามันน่าได้กินพี่น้องต้มเร็วกว่า หิวข้าวแล้ว อืม อืม แซ่บครับ แฟนผมเพิ่นบอกปังเผือดออกพี่น้องผมต้องเอาออกก่อน ปังเผือด ปังเผือด จิ้มไว้มุ่งเนี่ย โอ้แซ่บพี่น้อง ตอนสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง คิดไงแต่บุตอนเนี่ย จังมาเบาแดกไว้กินที่หลังหมูพี่น้องเพิ่นบ่หั่นไหนเลย แซ่บคือเก่า อืม คำสุดท้ายเต็มปากเต็มคำพี่น้อง ดึดเลยพี่น้อง สุดยอดแซ่บมื้อนี้พี่น้อง <coughs> เกลี้ยงตับมึงเกลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเด้อใส่หมูใส่ใส่อ่อนหมู ลวกจิ้มแจ่ว ซีฟู้ดสมๆจังหน่อยพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับ พบพ้อกันมื้ออื่นมื้อเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮ็ดหยังสู่กินก็ท่าเบิ่งมันมีเมนูอยู่พี่น้องเด้อสำหรับซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ